อืม ผมกำลัง อยู่ในช่วงของ บดีฮี ผมก็ชงกาแฟกิน เอ่อ เพื่อนเพื่อนอ่ะ เพื่อนเพื่อนอ่ะ เพื่อนเป็นคำกลาง ที่ ไม่บีบ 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 ไม่ขยายเกิน คือบดีฮี มันมีบดีฮี มันไม่มีพุย ทำอะไรก็ ขอบคุณนะที่คุณฟังผม ขอบคุณที่คุณฟังผม เอ่อ ขอบคุณเนี่ยที่คุณดูแลผมด้วย โอเคปะ ขอบคุณทุกเรื่อง ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นหนี้ผม <laughs> เออ ผมกิน คุณหลุนจุย ทุกวัน ขอบคุณคนอื่นด้วยนะ ทุกๆคนแหละ ที่ ดูแลผมอย่างดี คุณดูแลผมดี ผมก็เหมือนกันน่ะ ผมก็ เอ่อ ผมก็ดูแลคุณดี และผมก็จะบอกว่าผมเชื่อว่าผมดูแลคุณดีมากกว่าที่คุณดูแลผมสิ <laughs> มันเป็นสันดานผมนะ ผมทุ่มเท ผมไปทั้งหมดไปทั้งตัวเนาะ ไปทั้งตัว แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมทำได้ เพราะมันถนัด แต่คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะเป็นหนี้ผม เพราะว่าถ้าคุณเป็นหนี้ผมคุณก็ต้องใช้หนี้ <laughs> โอนมา คืออย่างนี้ ผมก็นั่งดูหนังช่วงนี้ผมจะ ดู การที่เราดูหนังนะครับ มันเหมือนกับที่เราอ่านหนังสือ ถ้าเราพูดถึงณปัจจุบันนะครับ มีนิ่งนี้นะฮะ ตรงนี้ พาดผ่านไปยังกาแล็กซี่ โอ้โห entanglement ไปเลย ไม่ว่ากาแล็กซี่จะยาวไกลแค่ไหน entanglement ก็อยู่ที่เดียวกันทั้งหมดนะครับ คืองี้ เอ่อ Glory's Day นี่ Glory's Gloria Gloria อยู่ฮาวายกับคุณแม่ที่ลำระเบียง คุณหาดูได้ใน Netflix เอ่อ เอ่อ Lincoln Lawyer นะครับ The Lincoln Lawyer เอ่อ การรู้เรื่องกติกาเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันทำให้เราอ่ะอยู่บนเส้นสังคมได้โดยที่ เอ่อ เราป้องกันตัวเองได้ โดยธรรมชาติแล้วเราจะเรียนรู้ศึกษาอะไรอ่ะมันก็ เอ่อไม่อาจครอบคลุมเหตุการณ์ อันไม่ปกติในสถานการณ์ปัจจุบันที่ดำเนินชีวิตอยู่ซึ่งผมลากเส้นแนวราบมากเกินไปเอาล่ะ ผมก็ นั่งดูอยู่ คุณคุณเอ่อคุณเคยไหม คุณต้องเรียนรู้อะไรอ่ะหลังจากที่ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันจบไปตั้งนานแล้ว มันเสร็จไปแล้ว คุณสำเร็จไปแล้ว คุณ เอ่อ มาม่ากึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันสำเร็จรูปไปเรียบร้อยแล้วมันกินไปแล้ว มันถูกกินไปแล้วเว้ยเนี่ยนี่มันยังไม่กินใช่ไหมเนี่ย อาหารพื้นฐานเนี่ยมันยังไม่กินนะ สมัยก่อนอยู่ในบ้านบิ๊กบาร์ถ้วยเนี่ยอาหารพื้นฐานสำคัญ มันถูกแดกไปแล้ว แต่คุณจะต้องมา อยู่กับ ก่อนที่มันจะถูกแดกอะงงไหมเนี่ยผมพูดเนี่ย เนี่ยต้องมาชงกาแฟเนี่ย มันถูกกินไปแล้ว ภาษาภาพ Dolly in zoom out Dolly in เข้าไป Dolly รางรถไฟมันวิ่งเข้าไป in เข้าไปแต่มันเป็นซูมให้มันขยายเอาออกกระจายออกแต่ตัวของ subject เนี่ยครับ เมื่อ กล้องมันจะเคลื่อนเข้าไปบนรางรถไฟเนี่ยปื้น แต่ภาพ ภาพฉายภาพทัศน์ base layer หรือว่า background เนี่ยครับ เอ่อ เหมือนกับมันแทงแทง in zoom out out ก็คือภาพ ภาพของ การสิ่งแวดล้อมรอบตัว subject ที่เรา dolly in เนี่ยมันจะขยายออก มันถึง dolly in zoom out เพราะฉะนั้นผมก็เฮ้ยผมต้องมานั่งเรียนรู้ เอ่อก่อนกระบวนการกินก่อนกระบวนการสำเร็จรูปถึงก่อนกระบวนการกินนั่นแหละก่อนกระบวนการสำเร็จรูป เพื่อ นั่นแหละครับคือครส ดังนั้นเพื่อนๆ ที่ ดูแลผมอยู่ อ๋ออ๋อได้แล้วได้แล้วมีนิ่งของมันอยู่ตรงนี้ ฟังงี้ฮะ ในปัจจุบันนี้หรือจากนี้ไปอะครับมันจะจับคู่หัวกับท้ายให้เลยโดยที่ไม่มีตรงกลาง ระหว่างทางมันจะไม่มี entanglement ก็ได้ ใครที่สามารถรู้สึกถึงความรู้สึกตรงนี้ได้ก่อนไม่ใช่ได้เปรียบนะครับ ไม่ได้มีได้เปรียบเอ่อคนที่ได้รู้สึกได้ได้ได้ช้ากว่าก็ไม่ได้ได้เปรียบครับ กล่าวคือมันมันมันจะให้เปรียบกับตัวเองในรูปแบบที่ตัวของเราเองนะครับมันจะบูรณาการได้ ด้วยด้วยอะไรอ่ะ ด้วย Dolly in Zoom out นี่แหละ มันโฟกัส พอโฟกัสเสร็จมันก็ขยาย ถามว่าโฟกัสเสร็จขยายขยายออกนอกไหมไม่ มันชัดกว่าเดิม ใช่กว่าเดิมโชว์กว่าเดิม ชาร์จแบบซูเปอร์ แบบ แบบเดิมแบบอะไร ปกติธรรมดาแบบเดิมๆ ไม่รู้มันเข้าใจหรือเปล่า แต่ว่าก็ก็ฟังไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อว่าในในขณะนี้ใครที่กำลังเขย่า แนวตั้งแนวราบจุดหมุนอยู่ที่คำถามว่าทำไมต้องเขย่า ถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์ในใต้คลิปถัดไป เอาเป็นว่าตอนนี้ Glory Day ใน Netflix The Lincoln Lawyer คุณมาหาดูซะ แล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์เจริญความรู้สึกเพื่อนๆ เบียครุนทอมทรอยทับโฮทับโฮยทอมเทล
นึกว่าจะไม่สน